และที่สำคัญคุณผู้ชมอยากรู้ไหมว่าแนวคิดแล้วก็โอกาสในการเติบโตของ NETBAY นั้นจะมาในรูปแบบไหน เดี๋ยวคุณผู้ชมไปติดตามกันนะคะ กับทางด้านของคุณกอบกาญจนาวีระพงษ์ประดิษฐ์ CEO ของ NETBAY ไปติดตามกันค่ะ
กอบกาญจนา วีระพงษ์ประดิษฐ์นะคะ ก็ตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท NETBAY จำกัดมหาชนนะคะ ก็อยู่ในตลาดหลักทรัพย์มาเพิ่งครบ 9 ปีนะคะ เราดำเนินธุรกิจทางด้าน แพลตฟอร์มทำ Software as a Service นะคะ หรือที่เรามักจะรู้จักเรียกว่า SaaS นะคะ ก็จริงๆอายุบริษัทก็ประมาณ 20 กว่าปีละ แต่ว่าเราจดทะเบียนในตลาดมหาชนตลาด mai มาเพิ่งครบ 9 ปีไปเมื่อ ประมาณเดือนที่แล้วนะคะ ก็วันนี้เองขออนุญาต ใช้เวลาอัปเดตท่านนักลงทุนว่าธุรกิจแล้วก็ สิ่งที่จะเป็นไปใน second half ของ ปีนี้กับภาพในอนาคตพอจะมีภาพอะไรให้ท่านนักลงทุนได้เห็นบ้างนะคะ โดยรวมก็อย่างที่หลาย ๆ ท่านคงได้เห็นผลประกอบการของไตรมาส 1ของ NETBAY ไปแล้วนะคะ เราก็พยายามจะรักษา ผลประกอบการที่ดี ๆ ให้กับท่านนักลงทุนทุกท่านนะคะ ธุรกิจหลัก ๆ ของทาง NETBAY ก็อย่างที่ท่านนักลงทุนหลาย ๆ ท่านก็คงจะทราบอยู่แล้วนะคะ เราเป็นธุรกิจที่ทำแพลตฟอร์ม แล้วก็รายได้หลักของเราเนี่ยมาจากภาคเอกชน ถึงแม้ว่าเราเองเราจะทำธุรกิจในลักษณะ B2G เป็นหลักก็ตาม นะคะ ขณะเดียวกันเราก็ทำเสริมในเรื่อง B2B ด้วย แต่รูปแบบของโมเดลเนี่ย เป็นการเก็บรายได้จากทางบริษัทเอกชนเป็นหลักนะคะ เราไม่ใช่เป็น ธุรกิจที่ ประมูลงานหรือว่าเป็นรายได้จากทางภาครัฐนะคะ หลักๆแพลตฟอร์มใหญ่ๆของ NETBAY ที่สร้างรายได้ให้เราเป็นหลักเนี่ยหนึ่งก็คือตัวแรกเลยที่ทุกท่านอาจจะไม่ค่อยได้ยินชื่อ แต่ถ้าคนในวงการโลจิสติกคงจะรู้จัก ShippingNet นะคะ วันนี้กำลังจะ enhance ขึ้นไปเป็นแพลตฟอร์มที่ไม่ได้มองเพียงแค่แพลตฟอร์มในการทำพิธีการศุลกากรละ เรากำลังจะดีไซน์ value ให้เกิดขึ้นบน ecosystem ของอุตสาหกรรมการค้าของประเทศเรา นั่นแปลว่าการโฟกัสของเราจะไม่ได้อยู่แค่การทำแอปพลิเคชันหรือแพลตฟอร์มให้ตอบโจทย์การนำส่งรายงานเข้าไปที่กรมศุลกากรกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องละ เรากำลังจะดูว่าแล้วเราจะช่วย add value ให้กับอุตสาหกรรมนี้ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำได้อย่างไร ทำยังไงให้เอกสารตั้งแต่ต้นน้ำ ไม่ต้องถูกนำมา rekey ใหม่ ไปจนถึงปลายน้ำและสามารถเอา Data นั้นมาใช้งานได้ ขณะเดียวกันผู้ประกอบการเองก็ได้ลดค่าใช้จ่ายจากการที่เปลี่ยนจากกระดาษเป็นดิจิทัล ภาครัฐเองก็ได้ข้อมูลที่ เป็นดิจิทัลซึ่งสามารถเอาไปทำการวิเคราะห์หรือเอาไปทำ Data Analytics อะไรได้ดีๆขึ้นนะคะ อันนี้คือภาพที่เรามอง เราเองเราไม่ได้มองเพียงแค่ว่าแล้ว NETBAY จะสร้างรายได้อย่างไร วันนี้เราจะช่วยประเทศเรากันได้อย่างไร ให้ภาครัฐได้ข้อมูลที่ดีๆ ภาคเอกชนได้ลด cost และสามารถหารายได้ได้คล่องตัวขึ้น ขณะเดียวกัน NETBAY ก็ได้รายได้อย่างที่เราเก็บเป็นรายการเป็น transaction มาตลอด ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องทำให้ผู้ประกอบการต้องมีค่าใช้จ่ายมากมายนักตั้งแต่เริ่มต้น อันนี้คือแพลตฟอร์มแรกนะคะ จาก ShippingNet ที่ กลุ่มโลจิสติกจะรู้จักเรากำลังจะสร้าง value จะเป็นแพลตฟอร์มอันใหม่ที่เราเรียกว่า ShippingNet Plus นะคะ แพลตฟอร์มที่ 2 ถ้าในกลุ่มอุตสาหกรรมทางด้าน สถาบันการเงินที่จะต้องรายงานให้กับสำนักงานปปงนะคะ กลุ่มนี้ก็จะชื่อแพลตฟอร์มชื่อ Check Plus ถามว่า Check Plus ทำอะไร Check Plus เนี่ยทำหน้าที่เป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยเอื้ออำนวยความสะดวก ให้กับสถาบันการเงินที่อยู่ในการกำกับของมาตรา 13 และมาตรา 16 ของสำนักงานปปง สามารถที่จะนำส่งรายงานตรวจสอบรายชื่อ และก็ทำธุรกรรมใด ๆ ที่จะต้อง ภายใต้การกำกับของปปงให้ได้ถูกต้องนะคะ อันนี้จะเป็นแพลตฟอร์มถามว่าแล้วใครบ้างล่ะที่จะต้องถูกกำกับตรงนี้ที่ผ่านๆมาอาจจะเป็นกลุ่ม ธนาคาร ประกันบล.บลจ.แต่วันนี้นะคะการขยายการกำกับ กำลังเพิ่มเติมไปยังกลุ่มร้านทอง กลุ่มสหกรณ์นะคะ แล้วในอนาคตก็จะมีกลุ่ม การค้าของมีค่ามือสองนะคะ อันนี้จะเป็นสิ่งที่ กำลังจะเกิดขึ้น ถามว่าทำไมถึงเราจะต้องทำเรื่องพวกนี้ ทางด้านประเทศเราเองสำนักงานปปงเองก็มีเกณฑ์กำกับจาก ระหว่างประเทศที่อยากให้ประเทศเราบูรณาการ การตรวจสอบธุรกรรมเพื่อป้องกันการฟอกเงินให้ได้รับการบูรณาการที่ดีขึ้นอยู่เรื่อยๆนะคะ อันนี้คือแพลตฟอร์มที่ 2 ที่เรา ทำในลักษณะ B2G ให้กับ สถาบันการเงินในกลุ่มต่างๆ ที่จะต้องรายงานและตรวจสอบรายชื่อจากสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปงนะคะ กลุ่มที่ 3 แพลตฟอร์มที่ 3 คือใคร แพลตฟอร์มนี้ อาจจะได้ยิน ตัวขออนุญาตแทนชื่อเล่นว่าปุ้ยแล้วกันนะคะ เคยได้ยินปุ้ยพูดถึงบ่อยๆ คือ iBox แต่วันนี้เราก็ enhance หรือพัฒนาเพิ่มขึ้นไปอีกเป็น AI Box ทำไมเราถึง enhance ขึ้นไปเป็น AI Box วันนี้เราได้นำเทคโนโลยี AI เข้ามา add on หรือว่าเพิ่มศักยภาพในการทำงานให้แพลตฟอร์มนี้เนี่ย ทำงานได้ดีขึ้นเร็วขึ้นอำนวยความสะดวก และสร้างสิ่งดีๆ value ดีๆ ให้กับลูกค้ามากขึ้น จากที่ผ่านมาเราทำการ onboard document เข้าสู่ระบบดิจิทัล เราอาจจะเคยรู้จักการทำเอาจากกระดาษขึ้นเป็น PDF มาเป็น OCR วันนี้ Doc AI คือการทำให้จากเอกสารต่างๆ ขึ้นเป็นอิเล็กทรอนิกส์หรือเป็นดิจิทัลด้วยการใช้เทคโนโลยี AI ซึ่งมันจะดีกว่ามากเร็วมาก แล้วก็ไม่ว่าจะรูปแบบ format อะไรเนี่ยเขาสามารถเรียนรู้ได้เองที่จะต้องการจัดเก็บ Data เป็นอย่างไร ซึ่งจะดีกว่า OCR มากนะคะ อันนี้คือพัฒนาการล่าสุดของ AI Box ยังไม่นับกระบวนการจัดเก็บ Document บนระบบ Cloud หรือว่ากระบวนการทำ Digital Signature กระบวนการทำ Workflow ให้ได้มาตรฐานทั้งหลายทั้งปวงนี้เรานำเทคโนโลยี AI เข้ามา build in เพื่อให้แพลตฟอร์มนี้ทำงานตอบโจทย์อุตสาหกรรมได้ดีขึ้น ถามว่าแล้วใครคือลูกค้าของ AI Box แน่นอนที่สุด ฐานลูกค้าใหญ่สุดของ NETBAY คือ Logistics เราได้มีเริ่มเข้าไปใช้ ให้บริการให้กับกลุ่มลูกค้า Logistics ในหลายบริษัทนะคะ ขณะเดียวกันก็ไปยังสถาบันการเงินด้วยนะคะแล้วก็ไปยังกลุ่มอุตสาหกรรม retail นะคะก็มีบริษัท retail รายใหญ่ที่เป็นลูกค้าเราต้องขออนุญาตยังไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะแล้วก็ภาครัฐด้วยนะคะภาครัฐนี่ยกตัวอย่างเห็นให้เราได้เห็น ว่านอกจากเราทำแพลตฟอร์มให้บริการกับภาคเอกชนในรูปแบบ B2G แล้ว หลายครั้งเราได้มีโอกาสได้ทำงานในโครงการดีๆของภาครัฐ ยกตัวอย่างเช่นกรมเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศขออภัยนะคะ ถ้าหากเรียกไม่เต็มยศ ก็เราเองเราได้ร่วมดีไซน์แพลตฟอร์มเป็นไปตามพันธกิจของกรมนี้ก็คือกรมนี้จะเป็นกรมที่มีพันธกิจในการเป็น ผู้ที่จะต้องให้ทุกคนที่เป็นองค์กรต่างๆ เข้ามารายงานการใช้คาร์บอนเครดิตนะคะ จุดเริ่มต้นคือการเตรียมแพลตฟอร์มให้กับกรม ถัดจากนั้นหน่วยงานภาครัฐจะต้องรายงานตาม กระบวนการและประเภทของข้อมูลตามที่จะต้องนำส่งรายงานให้กับกรม ถัดต่อไป ในอนาคตก็จะคือการให้บริษัทมหาชนหรือบริษัทขนาดใหญ่จะต้องรายงานนะคะเวลาเราทำโจทย์แบบนี้ ด้วยความที่เราเป็นคนที่มีความตั้งใจในเรื่องการทำแพลตฟอร์มให้ดีที่สุดเราก็จะทำความเข้าใจกับพันธกิจของหน่วยงาน แล้วออกแบบออกมาให้หนึ่งภาครัฐเนี่ยเป้าสุดท้ายจะต้องได้ข้อมูลที่ถูกต้องใช้สำหรับในอนาคต แล้วก็ภาคเอกชนก็ต้องได้ความสะดวกสบายนะคะขณะเดียวกันประเทศเราก็ได้รับการบูรณาการในที่สุด อันนี้คือเป้าพันธกิจที่เราตั้งใจมาตลอด ทั้ง3แพลตฟอร์มเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่สร้างรายได้หลักๆหรือที่มักจะได้ยินเราพูดถึงคือ Recurring ซึ่งก็อยู่ประมาณ 90% ของรายได้หลักของทางบริษัทกลุ่ม NETBAY นะคะอีก 10% คืออะไรเราเองเราต้องบอกว่าเราต้องขอบคุณพันธมิตรทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นบริษัทต่างๆที่เป็นพันธมิตรกับเราเช่น Ditto Team Group นะคะ Saithem นะคะพวกนี้เนี่ยเราได้ทำงานร่วมกันในหลากหลายโครงการนะคะเช่น Digital Zoo ที่เราได้ทำงานกับ ทางด้าน Ditto นะคะหรือโครงการอย่างกรมเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนี้เราทำงานร่วมกันกับทีมกรุ๊ปนะคะแล้วก็มีอีกหลายโครงการที่กำลังอยู่ระหว่าง ทำร่วมกันอยู่อาจจะยังขออนุญาตว่ายังเปิดเผยไม่ได้นะคะ จากที่เล่าคร่าวๆให้ฟังตรงนี้เนี่ยถามว่าเอ๊ะแล้วจากที่เห็นผลประกอบการในไตรมาสหนึ่ง แล้วถัดๆมาจะเป็นอย่างไรก็ต้องเรียนว่าเราเองเราพยายามรักษาสิ่งที่เราทำมาตลอดนะคะให้กับท่านนักลงทุนก็คือการดูแลผลประกอบการเราให้ดีที่สุดเพื่อให้ท่านนักลงทุนสบายใจได้ในการลงทุนในกลุ่มธุรกิจนี้นะคะ ใน second half ก็คงเป็นการขยายทั้งสองแกนคือขยายจำนวนลูกค้าให้เพิ่มขึ้นในทุกๆแพลตฟอร์มแล้วก็ขยาย revenue ให้เพิ่มขึ้นในทุกๆแพลตฟอร์มนะคะซึ่งก็คงจะเป็น base ของ recurring ส่วนโครงการใหญ่ๆของภาครัฐก็ขออนุญาตให้ติดตามนะคะถ้าหากว่าเรามีโอกาส ได้มาเล่าให้ฟังในระยะเวลาอันใกล้นะคะเราก็คงจะมาเปิดเผยให้ฟังบ้างนะคะแล้วก็ถ้าไม่ทันก็อาจจะเป็นปีหน้านะคะแต่อย่างไรก็ดี ตลอดการวางแผน3ปีนับจากนี้เป็นต้นไปเราก็ยังคงยืนยันในการเติบโตในการสร้างรายได้บน Recurring เป็นหลักนะคะ ประมาณ 80-90% ก็คงเป็นโครงการทางด้านที่เราสร้างรายได้เป็น Recurring บนแพลตฟอร์มนะคะแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นงานโครงการนะคะเพราะนั้นก็จะเห็นรายได้ของเราจะมีทั้งส่วนที่เป็น ถ้าเคยได้ยินก็จะบอกว่าเป็นไฮบริดก็คือเป็น one time ก็มีขณะเดียวกันเป็น recurring ก็มีนะคะในบางครั้งการทำงานในโครงการของภาคเอกชนเองเนี่ยเราอาจจะมีโอกาสได้ทั้งที่เป็น recurring เราก็ได้ one time project เพื่อช่วยเขาทำงานให้ได้สะดวกขึ้นด้วย อันนี้คือภาพโดยรวมของ ทาง NETBAY และบริษัทในกลุ่ม ซึ่งต้องขออนุญาตว่าอีกไม่นานคงจะได้ยินเราพูดถึงบริษัท Finnet Venture เพิ่มขึ้นนะคะ จะเป็นบริษัทที่ ถือหุ้นโดย NETBAY 100% ในการทำธุรกิจธุรกรรมดูแลลูกค้าให้กับกลุ่มที่จะต้องทำหน้าที่รายงานกับสำนักงานปปง.นะคะ โดยประมาณนี้จะเป็นภาพโดยรวมนะคะ ลูกค้าราย ที่มีเพิ่มขึ้นหลายรายที่มี journey ที่ดีๆ อาจจะขออนุญาตเล่าให้ฟังนิดนึงก็คือ เช่น คราวที่แล้วน่าจะเคยเล่าเรื่อง Gentlewoman ไปแล้วนะคะ คราวนี้ขออนุญาตเล่า การทำ journey ในการใช้ AI Box เข้ามาช่วย แล้วทำให้เขาสามารถสร้างรายได้ได้ง่ายสะดวกและเร็วขึ้นนะคะ journey นี้เราเรียกว่า อุตสาหกรรมที่เรียกว่า Nano Finance นะคะ Nano Finance ทำอะไร มีตั้งแต่ ผ่อนมือถือนะคะ หรือว่าให้กู้ Personal Loan แล้วที่ผ่านมาเขาทำอย่างไร ก็จะต้องขอเอกสารลูกค้า พิสูจน์ตัวตนนะคะ เช็คเครดิตลูกค้า แล้วก็ถึงจะอนุมัติว่าลูกค้าจะได้รับการอนุมัติในการปล่อยกู้หรือว่าผ่อนมือถือไหม นะคะ ตอนนี้สิ่งที่เราทำให้เจ้าหน้าที่หรือตัวแทนขายของ อันนี้เนมได้เพราะขออนุญาต Star Money สามารถที่จะถือ iPad เครื่องเดียว อันนี้อาจจะโฆษณาให้กับค่ายหนึ่งโดยไม่จำเป็น <laughs> ก็ถือ iPad นะคะ เอาไปพบลูกค้าแล้วก็สามารถ ให้บริการกับลูกค้าจนกระทั่งจบปิดการขาย เซ็นสัญญาเป็น e-contract นะคะ แล้วก็ e-contract นั้นก็สามารถที่เอาเก็บบนระบบคลาวด์ได้อย่างถูกต้องเป็นไปตามกระบวนการ ที่ถูกต้องทางเอกสารทางกฎหมายนะคะ แล้วก็ให้บริการลูกค้าได้รับอนุมัติวงเงินทันที ทั้งหลายทั้งปวงนี้สามารถเกิดขึ้นได้จบสิ้นได้ภายในไม่ถึง 1 ชั่วโมง นะคะ อันนี้คือการเปลี่ยนภาพของการสร้างรายได้ในรูปแบบใหม่ ที่ไม่ต้องกลับมาที่ออฟฟิศ ไม่ต้องกลับมาใช้กระดาษนะคะ สามารถเบ็ดเสร็จนั่นแปลว่าอะไรใน1วัน เซลล์สามารถปิดการขายได้เยอะขึ้น นะคะ อันนี้คือตัวอย่างที่เป็น journey ที่ ดีๆในเรื่องการสร้างรายได้ให้กับลูกค้า ไม่นับสิ่งที่หลายครั้ง NETBAY ก็เลยได้โอกาสในการปรับระบบหลังบ้านให้กับลูกค้าเพื่อให้เขาทำงานได้สะดวกขึ้น นั่นแปลว่าอะไร เวลาเราลงไปหาลูกค้าหนึ่ง ลูกค้าหนึ่งราย เรามักจะมีโอกาสที่จะสร้างรายได้ได้ตั้งแต่การช่วยเขาในเรื่อง frontline แล้วก็ช่วยเขา simplify operation หลังบ้านได้ด้วยนะคะ ลดค่าใช้จ่ายหลังบ้านได้ด้วยนะคะ อันนี้คือโอกาสของเราทั้งนั้นนะคะ ทุกๆ pain point ของลูกค้าที่เราได้ช่วย อันนั้นคือโอกาสในทางธุรกิจของเราทั้งนั้น สิ่งหนึ่งที่เราได้ช่วยลูกค้า B2G มาตลอด แล้วก็สามารถทำให้เอื้ออำนวยให้กับประเทศ ให้กับภาครัฐ แล้วก็ให้กับภาคเอกชน ก็ขออนุญาตทิ้งท้ายไว้ฝากไว้หนึ่งคำ ซึ่งอาจจะกำลังมาในช่วงนี้ก็คือคำว่า RegTech นะคะ แปลว่าอะไร แปลว่าเราสามารถที่จะเลือกเทคโนโลยีนำเทคโนโลยีต่างๆ มันอาจจะไม่ใช่เทคโนโลยีที่ดีที่สุด แต่มันเป็นเทคโนโลยีที่เหมาะสมที่สุดกับการนำเอามาใช้ใน business process ระหว่าง B2G ให้เหมาะสมกับ G นั้นๆ แล้วก็เหมาะสมกับ business ของฝั่ง Enterprise นะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายที่เยอะมาก แต่ถูกต้องตามเกณฑ์กำกับเกณฑ์กฎหมาย และภาคเอกชนที่จะต้องทำหน้าที่รายงานให้กับหน่วยงานที่กำกับนั้นนะคะ ก็ทำได้อย่างถูกต้อง และสุดท้ายที่สุดประเทศเราได้บูรณาการระบบดิจิทัลทั้งประเทศและได้ข้อมูลที่ดีให้กับประเทศ สุดท้ายผมขออนุญาตฝากทิ้งท้ายไว้ตรงนี้นะคะ เราคงดำเนินการทำธุรกิจที่ดีต่อไปนับจากวันนี้ในอนาคตก็ขออนุญาตฝากไว้ให้ท่านนักลงทุนเป็นข้อมูลค่ะ ขอบคุณค่ะ
เพิ่มเติมเรื่องทีมเทคโนโลยีบุคลากรที่ณปัจจุบัน ที่แข็งแกร่ง สำหรับ ทีม
สำหรับการทำงานอย่างที่เล่ามาในตลอดในข้างต้นนะคะ คงต้องบอกว่าคงจะลำบากมากที่ NETBAY จะเติบโตมาได้ขนาดนี้ ถ้าเราไม่ได้มีทีมบุคลากรที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เรียนรู้เรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ เราก็ต้องบอกว่าเป็นทีมที่พร้อมที่จะเรียนรู้ไปกับองค์กร แล้วก็ทำงานต้องใช้คำว่าทำงานหนักมากสำหรับที่นี่นะคะ บางครั้งบางคนเนี่ยทำงานหนึ่งคนเนี่ยทำงานสองโรหรือสองบทบาทก็มีนะคะ แต่ที่นี่ให้โอกาสในการที่จะเรียนรู้ แล้วก็การทำงานอย่างต่อเนื่องเนี่ยไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่มี career path นะคะ ที่ NETBAY ต้องบอกว่าเราให้โอกาสในการ rotate หรือการหมุนเวียนไปยังแผนกอื่นด้วยเพื่อให้เขาได้มีโอกาสเติบโตนะคะ สิ่งหนึ่งที่เวลาเราทำธุรกิจ service เนี่ยสำคัญที่สุดไม่ใช่เทคโนโลยีสำคัญที่สุดเราทำยังไงให้คนของเรามี attitude ที่ดีในการที่จะ บริการลูกค้า เขาต้องมีหัวใจของ Service Mind ที่ดี นั่นแปลว่าเขาต้องได้รับการดูแลอย่างดี ประมาณหนึ่งเพื่อให้เขามีกำลังใจ มีความสนุกที่จะดูแลลูกค้า อันนี้ก็ต้องบอกว่า NETBAY เองหัวใจสำคัญอันดับหนึ่งเลยก็คือคนของ NETBAY ค่ะ
เรามีบุคลากรแต่ละรุ่น
มักจะมีคำถาม ถามมาที่ NETBAY ว่าคนส่วนใหญ่ของ NETBAY อายุประมาณเท่าไหร่ ฟังแล้วเดี๋ยวปุ้ยก็ต้องน้ำตาไหลนิดหน่อย ก็คือ คงมีปุ้ยเป็นคนเดียวเนี่ยแหละค่ะ ที่ Gen X ที่เหลือมีแต่ Y กับ Z ค่ะ นะคะฉะนั้นต้องใช้คำว่าอะไร 95% up เนาะเป็น Y กับ Z นะคะ โดยเฉพาะ Z เนี่ยคือ 80% นั่นแปลว่าอายุเฉลี่ยที่นี่อยู่ที่เลข 2 กับ 3 ต้น นะคะ มีตั้งแต่ 20 กว่าๆเลยนะคะ ไปจนถึงประมาณ 30 ต้นๆ อันนั้นจะเป็นกลุ่มฐานใหญ่ของที่นี่ ถามว่าแล้วเราทำงานร่วมกันได้ยังไง 4 generation ด้วยเนาะ Baby Boom คือ founder คุณพิชิต แล้วก็ปุ้ยเป็น X แล้วก็มี Y เป็น Key Man แล้วก็มี Z แต่เราทำงานกันบนความเป็น teamwork ความเป็น Open Environment เราคุยกันได้ทุกเรื่องนะคะ แล้วก็ในห้องประชุมก็คือคุยกันเต็มที่ แล้วก็ไม่เอา เรื่องส่วนตัวมาผสมในเรื่องของงาน attitude ที่สำคัญที่สุดที่เป็น core value ของที่เนี่ยจะมีอยู่หลายข้อ ข้อแรกเลยคือ เรามี teamwork ข้อที่ 2 คือ accountability เราต้องมีความรับผิดชอบในงานที่เราทำ มี ownership มี accountability มี responsibility นะคะ แล้วก็สุดท้ายเราต้องมี empathy คือเราต้องรู้ว่าเราเองเนี่ยเราต้องดูแลลูกค้าด้วยใจ หลายครั้งจะสอนน้องบอกว่าทำงานเนี่ยคนเป็นหัวหน้าคนต้องมี 3H มี head มี hand แล้วก็มี heart และต้องมี 3 ตัวนี้ให้สมบูรณ์ อันนี้ถึงจะเป็นการทำทีมที่ ดูแลกันได้อย่างดีที่สุด ก็อันนี้ถือว่าเป็นการแชร์นอกรอบก็แล้วกันนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ทางบริษัท NETBAY มีแผนเปิดตัวบริการใหม่หรือมีการปรับปรุงแผนเดิม แพลตฟอร์มเดิมยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ อย่างนี้ค่ะ คือทั้ง 3 แพลตฟอร์มหลักที่เมื่อกี้ได้อธิบายในเบื้องต้นนะคะ สิ่งที่เราจะมีเพิ่มเติมแน่นอนที่สุด เราจะนำเทคโนโลยีใส่เข้าไป และเราก็จะขยายความวงกว้างของตัวแพลตฟอร์มนั้นให้รองรับ Ecosystem ของกลุ่มลูกค้า คือจะไม่ใช่เป็นแค่ว่าพอเป็นลูกค้าฝั่งโลจิสติกยกตัวอย่างอย่างเป็น ShippingNet Plus นี่ไม่ใช่แค่ลูกค้าโลจิสติกแล้วก็เป็นกรมศุลก็จะมีหน่วยงานที่ต้องเกี่ยวข้องในกระบวนการทางด้าน การทำค้าขายนะคะ เช่นยกตัวอย่างธนาคารจะได้อะไรจากแพลตฟอร์มนี้ อันนี้คือการต่อยอดแล้วก็การขยาย Ecosystem ให้เป็นลักษณะเรา design value เพื่อทั้ง Ecosystem ค่ะ อันนี้คือตัวอย่างเบื้องต้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ
แล้วดูแล้วมองความท้าทายต่างๆหลังจากเนี้ย ทางเอมีการเตรียมตัวหรือใช้กลยุทธ์รับมืออย่างไรบ้าง กับเศรษฐกิจอะไรเงี้ย
ต้องบอกว่าธุรกิจ digital service เนี่ยมีความท้าทายอยู่เสมอ ไม่ใช่แค่ความท้าทายเรื่องสภาพเศรษฐกิจ เรามีความท้าทายเรื่องนอกจากเรื่องคู่แข่งแล้วมีความท้าทายเรื่องเทคโนโลยีที่ใหม่ๆอยู่เสมอนะคะ เราต้องเรียนรู้ให้เร็ว แล้วก็เอามาเลือกใช้ให้ด้วย ให้เหมาะสมด้วยว่าไม่ใช่เอาแต่เฉพาะอันใหม่ๆ แต่มันไม่เข้ากับ journey ที่เราจะต้องดีไซน์ในแพลตฟอร์ม ถามว่าเรื่องเศรษฐกิจต้องใช้คำว่าเราไม่ประมาทนะคะ เราเองเรามอนิเตอร์อยู่นะคะ แต่เราก็เชื่อว่า NETBAY น่าจะไม่ค่อยได้รับผลกระทบ เพราะว่าแพลตฟอร์มที่เราให้บริการเราอิงกับ transaction เราไม่ได้อิงกับยอดนำเข้าส่งออกนะคะ ก็อยากเรียนให้ท่านนักลงทุนสบายใจได้ว่าน่าจะได้รับผลกระทบน้อยมากค่ะ
แล้วเอา AI ปัจจุบัน AI เข้ามาทางเอ ดึงเอามาใช้กลยุทธ์ยังไง
เราต้องบอกว่าอย่างที่เรียนนะคะ เราเป็นทีมทำแพลตฟอร์ม เราเป็นทีมที่ เอาเรื่องดิจิทัลมาทำให้ตอบโจทย์กับ journey คือเวลาคนพูดถึง digital transformation เนี่ยมันประกอบไปด้วย3เรื่อง มันประกอบไปด้วยเรื่องโจทย์ทางธุรกิจ มันประกอบไปด้วยเรื่อง process แล้วมันก็ประกอบไปด้วยเรื่องเทคโนโลยีสำคัญที่สุดข้อแรกเกิดก่อนก็คือเราต้องตีโจทย์ให้ออก เรากำลังทำอะไร ถ้าเป็นภาษาเวลาเราดีไซน์แพลตฟอร์มคือเราเรียกว่า journey แล้วข้อที่2เราถึงจะดีไซน์ process ให้ตอบโจทย์ journey นั้น แล้วสุดท้ายเราถึงจะเลือก tool นะคะฉะนั้นถ้าถามเป็นคำถามที่ดีมากเมื่อกี้ก็คือว่าแล้วเรา AI ยังไง สิ่งแรกเรากลับไปดูข้อแรกก่อน แล้วเราจะดูว่า ท่อนไหนของ journey ที่เราจะ AI เข้ามาช่วย แล้วเป้านั้นเนี่ยเป้าระยะสั้นกับเป้าระยะกลางกับเป้าระยะไกลเราได้อะไร เช่นยกตัวอย่างทำไมเราถึงเอา Doc AI มา add เข้าไปตั้งแต่แรก เพราะว่าอะไรเราอยากได้ Data ต้นน้ำที่ดีที่สุด นะคะนั่นคือแปลว่าเป้าสุดท้ายเราต้องการ Data เราถึงเรื่อง Doc AI มาไว้ตั้งแต่ต้นน้ำนะคะ แล้วกระบวนการจัดเก็บเหมือนกันทำไมเราถึงเอา AI เข้ามาช่วยจัด grouping ของโฟลเดอร์ เพราะว่าเราต้องการให้เกิดความถูกต้องของข้อมูล ในการที่จะจัดเก็บแล้วก็ต้องตอบโจทย์ของข้อกฎหมายด้วย ในความเป็นเจ้าของและการเข้าถึงข้อมูลนั้นๆเรื่องพวกนี้ต่างหากที่เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดมากกว่าการที่เราจะรู้ว่าโอ้ยเทคโนโลยีใหม่มาเราต้องใช้เลยเราต้องมาดูด้วยว่า journey นั้นอะไรเหมาะ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
เดี๋ยวสุดท้ายคือแนวเป้าของ NETBAY ครับว่ามีเป้าเท่าไหร่
เรา
จาก
ค่ะ ขอบคุณมาก ตัวเราเองเราก็ที่ผ่านมาเราก็พิสูจน์ตัวเรามาด้วยผลงาน performance มาตลอดนะคะ จากไตรมาสหนึ่งที่ทุกๆท่านได้เห็นเนี่ยเราก็ยืนยันว่าเราเติบโตนะคะ ให้ท่านสบายใจได้ข้อที่1ก่อนคือเติบโตแน่นอนนะคะแล้วก็ข้อที่2เติบโตมากเติบโตน้อยเนี่ยคือจากที่ผ่านมาที่ท่านได้เห็นเนี่ย 10-15% น่ะเราทำมาตลอดนะคะแต่ถ้าจะทำได้มากกว่านั้นนะคะเราก็เดินต่อแน่นอนค่ะก็อยากให้สบายใจโตทั้งจำนวนลูกค้าและ ยอดขายค่ะขอบคุณค่ะ